หัวปูดจะไปไหนคะวันนี้ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ อันนี้เช้าแล้วค่ะ หนูจะไปซื้อหมูปิ้ง ใช่ไหมคะ ไปซื้อหมูปิ้งเนาะ อันนี้เด็กหัวปูดนะตกเตียง เรียบร้อย <laughs> จะไปซื้อหมูปิ้งกับน้ำไปถวายวัด เราเดินทางไปเลยไหมคะ ไปเลยไหมคะ ไม่ไปเหรอ ไปไหมคะ โอเค ไป เดี๋ยวขึ้น กระโดดอีกแล้ว พ่ออุ้ม พ่ออุ้มเลย
โทรศัพท์อะ
เมล รองเท้าน้องเมลอยู่บนรถใช่ไหม ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศ มีนกด้วย ไปค่ะ เดิน มาเจอเด็กคนนี้ ดีค่ะ ตื่นแล้วจ้ะ เล่นอยู่คนเดียว เด็กเล่นคนเดียว น้อยเล่นอยู่คนเดียว เจ็บแล้ววันนี้ เจ็บแต่เช้าเลย มีกี่ตัวลูก มีสามตัว สามตัวใช่ไหมคะ อ๋อ ลูกหมู ดูท่านั่งดิ ดูท่านั่งหมูน้อยดิ หมูจะไปกินหมูแล้ววันนี้คะ หมูจะไปกินหมูใช่ไหมคะ ไปซื้อหมูปิ้งนะ อ๋อ เจ็บเท้าเลยเหรอ เจ็บตรงนี้เหรอ อ๋อ เจ็บตรงนี้เหรอ อ๋อ มาแม่ดูให้ค่ะ นั่งแบบสบายเหลือเกิน นั่งเรียบร้อยเลยสิลูก เป็นผู้หญิงทำไมต้องนั่งอย่างนั้นน่ะ บรรยากาศตอนเช้า นี่ โอ้ พระอาทิตย์ขึ้น แดดกำลังดี หมูปิ้งขายยังอะ ขายแล้วใช่ไหมน้องเมล เราไปซื้อหมูปิ้งกัน สัตว์ ไปตัด หมูปิ้งอยู่ข้างหน้า ง่ายเห็นป้ายแล้ว หมูปิ้ง
5 บาท
จ้า หมูปิ้ง 5 บาทขายแบบบ้านๆเรา 5 บาท กำลังกินกัน
เอากันไหม
แล้ว
ทำไมคู่ได้แบบ
จ้า จะลองกินดู
ควันออก
กำลังควันกำลังออกเลย อร่อยไหมคะ โอ้มีการโชว์กันด้วย ว้าว น้องเมลได้อันใหญ่เลย กินเป็นไหมลูก ไม่เป็น <laughs> กินโมเป็น กินเลยลูกลองกินบ้าง จัดเลยค่ะ จัดดู มันกินโมเป็นป่ะเนี่ย แล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ นี่มีการหยิบให้ดูอีกนะไหนลองกินดูอย่างเงี้ย อร่อย อร่อยป่ะ อร่อย เอ้า มันรสมันเป็นงงงๆรสงงๆเลยน้องเมย์บอก น้ำมูกลูกข่อยไหล เป็นเพื่อนให้แม่ นี่ อร่อยไหม <laughs> น้องเมล น้องเมลคายเลย เอาหมูปิ้งไหมคะ
ฮ้อนเหรอ
ถึงแมคโครแล้วจ้า พาน้องเมลมาซื้อน้ำถวายวัด จ้า ซื้อน้ำทำบุญ ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ ดีใจแล้ว ไข่แบบไข่ทรงเครื่อง แต่ว่าบ่คือกันเนาะ ของเฮาสิบ่มีแบบอันนี้เนาะ ใช่เห็นบ่
นี่แต่เขาผสมไปแล้ว
มันสิเป็นแบบอันเนี้ย ไข่ทรงเครื่อง ทางนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าดู กทม. ก็จะเป็นแบบเนียนละเอียดกริบ แต่มันจะเป็นแบบ พ่อลองแกะมันดูค่ะ เป็นแปลกๆ แบบเนี้ย มันเป็นคล้ายๆ แบบนี้นะ แต่ว่าเนื้อบ่คือกันเนาะ เนื้อทางนั้นจะเป็นแน่น ทางนี้ก็จะเป็นแบบนิ่มๆ เป็นเนื้อแบบ โอ้ย ยังเป็นแบบคล้ายๆ วุ้นๆ นะ เนื้อบราวนี่ ไม่แกะเป็นบ่ลูก เนื้อมันจะเป็นคล้ายๆ อย่างเงี้ย มันจะติดเปลือก แต่ว่าของกรุงเทพสิบ่ติดเปลือกสิ
ไหนแมว มาพ่อนี่แกะให้มา
เป็นอย่างเงี้ยจ้ะ ของกรุงเทพนี่บีบบ่ได้เลย แน่นตึกๆ เนื้อกรุงเทพนี่แซ่บ น้องเมลกัดดูสิ น้องเมล
แมว
น้องเมลลองกินดูไหม กินแบบพริกไทยแบบนี้เนาะ เนี่ย แต่ว่าที่ร้านบ่มีแบบนี้ ลองกินมั้ง มันคือกัน เนี่ย มันแปลกๆ อะเนาะ เนื้อบ่คือกัน เนื้อมันเป็นแบบนุ่มๆ เหมาะสำหรับเด็กน้อยเนาะ มันจะออก
อ่ะกินนะ
มันจะออกแบบรสซีอิ๊วเนาะ ออกรสซีอิ๊ว ซีอิ๊วเนี่ย
ดุดัน ไม่เกรงใจใคร
<laughs> สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณไลค์ ขอบคุณซับสไครบ์ที่กดให้กันนะจ๊ะ ถึงแมคโครแล้วจะลงไปซื้อน้ำ จะลงไปซื้อน้ำให้เพื่อนยังถวายเนาะ
ถวายวัดป่า
ถวายวัด จะลงไปซื้อน้ำถวายวัด ทำบุญ มีเด็กกินอันนี้บ่เป็น แม่แม่ก็ขอขอบทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เด้อจ้ากะสิทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ มีเวลากะสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เนี่ยจ้า รอชม รอติดตามเบิ่งคลิปต่อไปอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้กะพวกเราก็ขอลากันไปก่อนเนาะ จะลงไปซื้อน้ำก่อน เดี๋ยวจะสายแล้ว กะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุก FC ที่เข้ามาเม้นเข้ามาไลค์ให้เด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า รอติดตามชมคลิปหน้าเด้อจ้า น้องเมย์บ๊ายบายยังลูก บายบายบาย บายพี่ป้าน้าอาหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย เด็กหัวปูดเนี่ย ไม่บายบายเหรอ อันไหน อันไหนเต้นให้ดู โอ้ย โอ้โห ยังซ่าเหมือนเดิม โอ้โห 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 ยังดื้อเหมือนเดิมตกลงไป คอพับลงไปเลยแม่ตกใจคิดว่าคอหักตายแล้ว ตกใจเลยพาทำบุญเลย เว้ยหัวปูดหัวเคยปูดปูดเลย